อะไรของพวกคนเขมรเขาครับเนี่ยล่าสุดออกมาเฮกันทั้งประเทศเลยนะครับแล้วตอนนี้นมเมจิที่นำเข้าจากประเทศไทยเนี่ยมีขายแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้บอกจะแบนของไทยไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมอยู่ดีๆพวกมะลึงออกมาดีใจยกใหญ่กันเลยครับเนี่ยหัวจะปวดก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงความเอียงวะของคนเขมรให้กับทุกคนฟังกันอีกแล้วอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะครับซึ่งทางประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการปิดดงปิดด่านกันอยู่นะครับเพียงแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยทางประเทศไทยเราก็ได้เริ่มมีการอนุโลมให้มีการขนส่งสินค้าที่ไทยเนี่ยไปขายที่กัมพูชาบ้างแล้วนะครับซึ่งณจุดจุดนี้หลายคนอาจจะไม่พอใจนะครับแต่นะก็จะไม่พูดถึงกันละกันนะกันดราม่าแต่สำหรับในโซนของประเทศกัมพูชาเนี่ยอันนี้คือพวกเขาเล่นใหญ่เล่นโตกันมากเลยนะครับเพราะตอนที่มีปัญหากันช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหทางฮุนเซนและก็นายฮุนมาเน็ตเนี่ยได้มีการออกมาเรียกร้องให้คนเขมรเนี่ยเลิกใช้สิ่งของที่นำเข้าจากประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำปลามาม่าปลากระป๋องผงชูรสอะไรประมาณนี้นะครับเพียงแต่สุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่กันไม่ได้นะเพราะสามวันที่ผ่านมานะครับนายฮุนเซนได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้อนุโลมให้คนเขมรเนี่ยใช้ของไทยกันได้แล้วนะจ๊ะแต่ว่าห้ามนำเข้าของจากประเทศไทยสามอย่างนะครับก็คือพวกผักผลไม้แล้วก็น้ำมัน ซึ่งมันก็เลยทำให้สถานการณ์ที่คนเขมรเนี่ยเขาทำแคมเปญกันแบนสินค้าไทยมันก็ค่อยๆเบาบางลงนะครับเพราะได้รับอนุญาตจากผู้นำและสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดก็คือโอ้โหหลังจากที่สินค้าไทยเนี่ยสามารถนำมาขายได้ที่กัมพูชาตามปกติคนเขมรเนี่ยเขาดีใจกันยกใหญ่เลยนะครับนะก็งงๆเหมือนกันนะว่าไหนพวกมึงบอกเองไม่ใช่เหรอว่าจะแบนสินค้าไทยแบนไม่ต้องการใช้สินค้าไทย เพราะมันมีพวกอินฟลูของเขมรหลายต่อหลายคนเลยนะครับได้มีการออกมาแจ้งข่าวด่วนนะครับว่าณปัจจุบันนี้มีสินค้าไทยทยอยเข้ามาขายที่กัมพูชาบ้างแล้วนะครับและสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดก็คือนมเพราะถ้าใครที่ติดตามช่องของน้าหงออกมาตลอดเนี่ยก็จะทราบได้ว่านมที่กัมพูชาเนี่ยมันขาดแคลนมากๆนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะนิยมรับประทานกันแต่นมเมจินะครับซึ่งหลังจากที่ไทยเราเนี่ยตอนแรกได้มีการงดนำเข้าสินค้าของประเทศไทยนะครับนมเมจิก็ขาดตลาดในทันทีและราคามันก็พุ่งกระฉูดไปจนถึงขวดละสามร้อยหกสิบบาทกันเลยทีเดียวอันนี้คือขวดสองลิตรนะครับซึ่งแตกต่างกับประเทศไทยสามเท่านะครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบบาทอันนี้คือราคาใน เซเว่นอีเลฟเว่นนะ แต่หลังจากที่มีการแจ้งข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้นมเมจิที่นำเข้าจากประเทศไทยเนี่ยมีวางขายแล้วนะครับราคานมที่กัมพูชามันก็ลดลงในทันทีนะครับณปัจจุบันนี้นมเมจิที่นำเข้าจากประเทศไทยเหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับและด้วยราคานมเมจิเนี่ยมันถูกลงมันก็เลยพาให้นมของเขมรที่ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นราคาตามนมเมจิของไทยเนี่ยราคาขวดหนึ่งก็ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนะณปัจจุบันนี้ก็ราคาลดลง เหลือราคาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทเท่ากันเด๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวนะราคานมภายในประเทศนี้ทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงอ้างอิงจากราคานมต่างประเทศวะ แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีการประกาศแจ้งเตือนให้กับคนเขมรทุกคนด้วยนะครับว่าณช่วงนี้อย่าไปอุดหนุนสินค้าที่นำเข้าจากเวียดนามอย่าไปอุดหนุนสินค้าที่นำเข้าจากประเทศลาว ซึ่งพอน้าเล่ามาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าอ้าวทำไมถึงต้องไปแบนสินค้าจากลาวจากจากเวียดนามด้วยล่ะก็เพราะสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสินค้าล็อตเก่านะครับที่ทางกัมพูชาเนี่ยเคยสั่งซื้อมาตั้งแต่ตอนที่สินค้าไทยมันขาดตลาดและทางเวียดนามกับทางลาวเนี่ยก็บวกราคาสินค้าชาร์จเข้าไปจนมากโขเลยนะครับทำให้สินค้าเนี่ยมันราคาแพงขึ้นสุดๆทำให้ณปัจจุบันนี้เนี่ยสินค้าที่เคยนำเข้ามาในก่อนหน้านี้ก็คือเหลือค้างสต็อกกันบานเบอะเลยนะครับบางที่เนี่ยไม่มีใครเข้าไปซื้อสักขวดซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะลาวกับเวียดนามเนี่ยก็บวกสินค้าที่รับมาจากประเทศไทยแล้วก็ขายต่อให้กับกัมพูชาอีกหนึ่งรอบ โอ้โหนี่คนเขมรนี่นิสัยนี่เปลี่ยนสีกันไวมากเลยนะครับตอนแรกก็ง้อลาวง้อเวียดนามอยู่นะพอได้ของไทยนี่ก็ทิ้งของพวกเขาซะอย่างนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าตอนนี้มีนมเมจิไทยขายแล้วนะจ๊ะและราคาเนี่ยก็ลดลงมามากพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ามีขายแล้วแต่ทำไมถึงไม่บอกว่ามีขายที่สาขาไหนเพราะบางสาขายังไม่มีขายตามที่แจ้งเตือนเอาไว้เลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อได้เลยว่าแจ้งเตือนเอาไว้แบบนี้กว่าเราจะไปถึงของก็หมดสต็อกแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าห้างควรมีมาตรการในการจำกัดการซื้อต่อหนึ่งคนเพราะล่าสุดเห็นมีแต่คนเขมรถือกันไปคนละเป็นสิบขวดซึ่งมันเป็นการเห็นแก่ตัวสุดๆทำให้คนมาทีหลังนั้นเสียโอกาส คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอัปเดตล่าสุดตอนนี้รู้สึกว่าสินค้าจะหมดแล้วนะหาซื้อในห้างอีออนไม่ได้เลยต้องมาซื้อที่อื่นซึ่งราคาเพิ่มไปสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทต่อหนึ่งขวดเอ๊ะหรือว่าไอ้ร้านค้าเหล่านี้นี่มันซื้อสินค้ามากักตุนแล้วก็โกงราคาขายต่อครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยก่อนนี้ยังทำแคมเปญแบนใช้สินค้าไทยกันอยู่เลยไม่ใช่หรอแล้วอยู่ดีๆมาโพสต์แจ้งข่าวว่านมไทยมีขายตามปกติแล้วสินค้าไทยอยู่ดีๆมันมาวางขายได้ยังไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแจ้งข่าวก็ไม่แจ้งให้มันชัดเจนผมเป็นเจ้าของร้านกาแฟโทรไปถามโดยตรงกับเซลล์ของอีออนเขายังไม่มีการแจ้งมาเลยว่านมเมจิไทยเข้ามาทีหลังถ้าอยากจะแจ้งข่าวอะไรก็ลงรายละเอียดให้มันชัดเจนด้วยว่ามีขายที่สาขาไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยคนเขมรทำไมถึงแจ้งข่าวว่ามีสินค้าไทยเข้ามาขายแบบนี้ไม่มีสมองคิดกันบ้างเลยเหรอว่าจะโดนคนไทยนั้นดูถูกขนาดไหนพวกเขาดูถูกเราตอนนี้เนี่ยยิ่งกว่าเป็นหมาอีกนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายิ่งเขมรเราอุดหนุนสินค้าของประเทศไทยพวกเขาก็จะยิ่งมีเงินมีทองในการนำไปพัฒนาประเทศนำไปอุดหนุนฐานของพวกเขามันไม่สมควรเลยที่จะนำสินค้าของพวกเขาเข้ามาขายแบบนี้และมากไปกว่านั้นคือคนเขมรดันแจ้งข่าวให้ช่วยกันซื้ออีกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่อัปเดตข่าวด้วยว่าตอนนี้นมของเขมรก็ราคาลงราคาเดียวกันกับนมเมจิเลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นมขาดตลาดทำให้สินค้ามันราคาขึ้นทุกๆอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสงสัยว่าสรุปแล้วนมเมจิเป็นของประเทศไหนกันแน่เพราะบางที่ฉลากเป็นญี่ปุ่นทั้งหมด และนำเข้าจากลาวและเวียดนามแต่ทำไมถึงบอกว่าเป็นสินค้าของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจคนเขมรพวกนี้เป็นอะไรกันโดนคนไทยดูถูกขนาดนี้ยังพร้อมที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรกันบ้างเลยเหรอที่ซื้อนมของประเทศไทยมาใช้กันนมเขมรก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมีตั้งหลายยี่ห้อแล้วตอนนี้ราคาก็ลดลงมามากแล้วด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงแม้จะมีสินค้านำเข้าจากประเทศไทยเข้ามาบ้างแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าราคามันแพงกว่าเดิม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ซึ่งก็รวมถึงนมที่ผลิตได้ภายในประเทศเช่นเดียวกันถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะกระทบไปถึงราคาสินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกร้านกาแฟหรือร้านขายอาหารที่มีส่วนผสมของนม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นหลายคนคอมเมนต์ว่าทำไมต้องอุดหนุนนมของประเทศไทยในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายกาแฟผมจะบอกว่าผมพยายามแล้วที่จะสั่งสินค้ามาจากประเทศอื่นแต่ต้นทุนมันสูงมากๆไม่สามารถที่จะขายกาแฟในราคาเดิมได้ ส่วนนมที่ผลิตได้ในกัมพูชามันมีไม่มากเพียงพอและมันเก็บรักษาได้ไม่นานเปิดเช้าตอนเย็นก็เสียแต่สำหรับนมจากประเทศไทยมันมีราคาถูกและสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานถ้าพวกคุณพร้อมจะจ่ายกาแฟในราคาที่มันสูงขึ้นผมก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแต่ถ้าพวกคุณไม่พร้อมยังไงผมก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องใช้นมไทยต่อไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในกัมพูชาไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงเอาสินค้าไทยมาขายเยอะแยะขนาดนี้ควรที่จะมีสินค้าไทยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้และโปรโมทเฉพาะสินค้าเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขานำสินค้าล็อตใหม่เข้ามาขายให้กับเราไม่รู้ว่าพวกเขาใส่อะไรไว้ด้านในหรือเปล่าบางคนที่กินไปเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่รับผลกระทบแต่เชื่อเถอะอีก สองถึงสาม ปีพวกคุณอาจจะต้องเสียค่าเข้าโรงพยาบาลเพราะสินค้าที่รับมาจากพวกเขานี่แหละทางที่ดีคือเราควรจะอุดหนุนในการใช้สินค้าของเขมรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรา อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนเลยนะฝั่งแรกก็จะยังคงพร้อมที่จะอุดหนุนสินค้าไทยเหมือนเดิมนะครับซึ่งหลักๆก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านกาแฟขายกาแฟกันนั่นแหละ ซึ่งบางคนก็มีการอธิบายเอาไว้นะครับว่าสาเหตุที่ต้องซื้อนมของประเทศไทยใช้เนี่ยเพราะว่ามันเก็บได้นานนะครับส่วนนมของเขมรเนี่ยเปิดเช้าเย็นนี่เสียแล้วนะครับโอ้นี่แสดงว่ามาตรฐานนี่ต่ำมากเลยนะครับ ไม่รู้เอาขวดเก่าไปรีไซเคิลแล้วก็เอามาขายใหม่หรือเปล่านะครับเนี่ยส่วนคนเขมรอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ออกมาแสดงความไม่พอใจกันเหมือนเดิมนะครับที่สุดท้ายสินค้าไทยก็มีวางขายที่ประเทศกัมพูชาได้เหมือนเดิมและคนเขมรก็พร้อมที่จะอุดหนุนกันซะด้วยสิ ก็ไม่แปลกนะครับสินค้าไทยเนี่ยมันมีคุณภาพและราคาถูกนะครับถ้าเลือกสินค้าสองอย่างระหว่างสินค้าไทยกับสินค้าเขมรเนี่ยยังไงยังไงคนส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกสินค้าไทยก่อนอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนทั่วไปนะจ๊ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น้าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ